ดวงชะตาชาวราศีกันย์ครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ นะครับ กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคมโดยประมาณครับ หรือว่าท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการย้ายของตำแหน่งดาวศุกร์ในวันที่ สอง มิถุนาไม่ค่อยส่งผลดีเรื่องการเงินนะ แต่ไม่ได้แปลว่าการเงินเราจะหายนะ ผมกำลังหมายความว่ามันมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทองเยอะครับ ตำแหน่งที่เป็นลักษณะส่วนหนึ่งคือมันตรงข้ามกับดวงชะตาของเราเลย เป็นตำแหน่งของดาวราหูด้วยนะครับ ซึ่งพอเกณฑ์มันเล็งคู่กันเนี่ยมันส่งผลให้เงินทองมันเข้าง่ายออกง่ายเกินไปนะครับ กลายเป็นว่าเราเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับการงานนะครับก็มีมุมมองที่ว่าตำแหน่งดาวเกี่ยวกับเรื่องลาภะหรือโชคลาภเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ดีนะครับ เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขคือหากมีลักษณะการการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่แล้วกันนะ หรือสใช้คำว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือปลายปีหรือต้นปีที่ผ่านมามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเลิกรากับคนรักเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอคนที่อายุมากกว่าเจอคนที่ผู้ใหญ่กว่า หรือคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเราได้เช่นกันนั่นเองนะครับเพราะเรื่องปัตตานีที่เป็นเป็นราหูเนี่ยส่วนหนึ่งเขาถือว่าไม่ได้เป็นเพราะเรื่องความรักเรื่องคู่อย่างเดียวนะ มันยังเกี่ยวพันกับเรื่องที่ตัวเราไปเกี่ยวพันกับเรื่องธุรกิจงานออนไลน์งานขายต่างๆ หรือเกี่ยวกับเรื่องการที่ใช้ความสามารถทางโซเชียลมีเดียในการทำงานนะครับ ในส่วนนี้ผมยังให้เครดิตชาวราศีกันย์อยู่ว่ามันไม่ได้แย่นะครับ กลับมีมุมมองที่ว่ามีโอกาสที่จะได้ไวรัลปังๆหรืออาจจะได้ประมาณว่าได้ได้รับการยอมรับอ่ะหรือได้รับชื่อเสียงขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนกระทันหันได้นะครับ แต่ต้องขยันทำหน่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องการตลาดต่างๆด้านงานออนไลน์ครับนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองหรืออะไรไม่เคยนี่ก็ลองศึกษาดูนะครับ มีโอกาสที่จะได้เริ่มพัฒนาความสามารถขีดศักยภาพทางด้านนี้ในช่วงนี้นั่นเองนะครับเรื่องการเดินทางครับขับรถขับราพาหนะต่างๆยังต้องระวังบ้างนะ ในเดือนนี้เกณฑ์มิถุนาเขาถือว่าการขับรถการเดินทางไม่ค่อยดีนะครับ การเดินทางไปทำงานไกลๆหรือการใช้ยานพาหนะต้องระวังบ้าง ส่วนหนึ่งมาเกี่ยวพันกับเรื่องเพื่อนฝูงด้วยนะครับ คนรู้จักใหม่ๆให้ระวังนะครับ ตัวเราเองมีคนหน้าใหม่เข้ามาคุยด้วยเนี่ยอาจจะต้องวางตัวดีๆระวังระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาจะเอาเปรียบหรือสร้างปัญหาให้เราได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีกันนะเรื่องการลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนหรือคนที่เตรียมเอาเงินไปลงทุนทางธุรกิจเริ่มต้นใหม่ๆหรือซื้อเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินต่างๆหรือการเทรดนะครับทั้งหุ้นทั้งทองอะไรผมมองว่าประคับประคองไปก่อนนะครับหรือถ้าอยากลองทำดูอย่าทำเยอะนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยเกณฑ์ด้านโชคลาภด้านการเงินหรือการมีโชคด้านธุรกิจโดยตรงมันไม่ค่อยเด่นมันเหมือนกับมันมีดาวปลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้านตำแหน่งทางทิศทางการเงินอ่ะพอเรามาอ่านภาพรวมทั้งหมดแล้วมันค่อนข้างที่จะส่งผลที่ไม่ค่อยดีกับเกณฑ์ด้านการลงทุนหรือการเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เล่นหุ้นเล่นหวยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจต่างๆก็ยังคงเป็นลักษณะการประคับประคองของเดิมไปก่อนนะซึ่งมันไม่ได้แย่อะไรมากนะครับแต่พอมาดูอ่านภาพรวมทั้งหมดของตำแหน่งดาวที่เกิดขึ้นแล้วมีผลกับชาวราศีกันในส่วนหนึ่งก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานอิสระนะครับคนที่เพิ่งจะโชคดีได้งานใดๆอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องงานฟรีแลนซ์ได้โชคได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสผิดพลาดค่อนข้างสูงเหมือนเดือนเนี้ยทุกขลาภเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าถ้าใครได้งานใหม่ได้โชคใหม่ๆได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ลองทำได้พิสูจน์ตัวเอง กลับไม่ค่อยได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับทำให้บางครั้งขาดเครดิตกับความเชื่อถือได้เลยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยยังไงเสียถ้าทำงานต่างๆเนี่ยให้เต็มที่นะครับทำให้ดีที่สุดนะครับให้เขาเชื่อถือเรานะครับว่าเหมือนกับว่าไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่มาจากความสามารถของเราหรือศักยภาพในตัวเรานะครับอีกเรื่องนึงน่าจะเกี่ยวพันกันว่านิดหน่อยคือเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะครับชาวราศีกันในระยะนี้เนี่ยให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บซึ่งไม่ได้มาจากตัวเองนะระวังโรคติดต่อโรคร้ายๆหรือโรคอะไรต่างๆที่มาจากคนอื่นได้นะครับการแพ้อากาศภูมิแพ้หรือเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจนะครับให้ใส่ใจสุขภาพทางด้านนี้หน่อยแล้วกันนะครับเอ่อส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมมองว่ากลางๆนะไม่ได้แย่อะไรมากที่จะมีอุปสรรคบ้างคือในช่วงที่บอกตอนแรกนะได้เสียนะครับเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาให้รอบคอบนะครับจริงๆการเงินการทองอาจจะมีเข้ามาน้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่โอกาสแต่ว่าตัวเราให้ใส่ใจเรื่องเงินเรื่องทองแล้วกันอย่าไปใจดีเกินไปหรืออย่ามีน้ำใจจนตัวเองเดือดร้อนแล้วกันนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับชาวราศีกันประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปดครับผม ถ้าท่านชอบเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงการพยากรณ์โชคลาภเลขมงคลเบอร์มงคลหรือการดูฮวงจุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับขอบคุณครับ